ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาใน topic ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยนั้นก็ต้องขออนุญาตนะคะ เป็นสื่อกลางสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่ออะไรเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เจตนาของคลิปนะคะ เจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าบนโลกใบนี้นะคะ ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณยังไม่รู้นะคะ และสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกันเสมอ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือผลจากการกระทำของคนแต่ละคนที่ทำมานะคะ โอเคค่ะ ขอให้เรียนรู้นะคะ กับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปดูได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะมี Seven of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ Knight of Swords Reverse นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณและบอกกับทุกคนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มีเหตุและผลในตัวเองเสมอ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความโชคร้ายต่างๆ หรือความโชคดีต่างๆนานาที่ทุกคนได้ประสบพบเจอมานะ ไม่ว่าจะเป็นทุกความเชื่อความเชื่อไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเชื่ออะไรหรือศรัทธาอะไร หรือไม่ศรัทธาอะไรเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเสมอจากการกระทำของตัวคุณจากสิ่งที่คุณเลือกกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะมีความคิดความเชื่อในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นน่ะจะสอนคุณในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมเสมอ นะ คุณบางคนนะคะที่เชื่อในวิทยาศาสตร์มากๆ โดยที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณเลย ไม่ได้เชื่อกับสิ่งที่คุณไม่เคยประสบพบเจอมากับตัวคุณเอง คุณมองว่าสิ่งอื่นหรือคนอื่นที่ผู้อื่นต่างได้รับมาในเรื่องของไสยศาสตร์ ในเรื่องของจิตวิญญาณนั้นน่ะ เอ่อ เป็นสิ่งที่ ไร้สาระ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะคุณไม่เคยได้สัมผัสมันด้วยตัวเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องการที่จะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณน่ะ ก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์นะคะ ไสยศาสตร์หรือจิตวิญญาณต่างๆอ่ะเกิดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วจิตเรื่องเรื่องราวของจิตวิญญาณหรือไสยศาสตร์อ่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดวิทยาศาสตร์เกิดทำให้เกิดการพิสูจน์และทดลอง เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าอะไรที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ ไม่สามารถมองเห็นได้ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ เหมือนกับอากาศที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ แต่คุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ สิ่งต่างๆบนโลกนี้ค่ะ ก็เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของจิตวิญญาณเช่นกัน เพราะ source หรือว่า ต้นกำเนิดของความเชื่อมันมาจากสิ่งเดียวกันที่สามารถพิสูจน์ได้เสมอ แต่เรื่องบางเรื่องอะค่ะอาจจะไม่ได้พิสูจน์ได้ด้วยสัมผัสทั้งห้าแต่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์บางสิ่งบางอย่างที่เอามาเชื่อมโยงกันได้หรือว่าเอามาเป็นข้อสรุปกันได้นะคะแต่ว่าก็ยังมีบางอย่างที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในนี้นะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่คุณหาคำตอบไม่ได้และคุณพยายามที่จะหาคำตอบมันด้วยวิทยาศาสตร์ แต่คุณไม่สามารถหาคำตอบได้นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีบางอย่างนะคะไม่สามารถพิสูจน์จิตวิญในเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือจิตวิญญาณได้เพราะว่าหนึ่งนะคะบางกรณีคือ เทคโนโลยีที่เข้าไม่ถึงหรือเทคโนโลยีที่ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ได้ ไม่ได้มากพอหรือไม่ได้ดีพอที่จะสัมผัสกับจิตวิญญาณนั้นได้อะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือคลื่นความถี่หรือพลังงานเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะที่คลื่นพลังงานมีความแตกต่างกันมากก็ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงกันได้อะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ในทางวิทยาศาสตร์อะค่ะถ้าคุณมองในระบบของสามมิติหรือรูปรสกลิ่นเสียงที่คุณสามารถสัมผัสได้เท่านั้นน่ะ มันจะทำให้ผลงานของคุณนะไม่สามารถที่จะไปไกลกว่านี้ได้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเปิดใจได้มากกว่านี้นะคะบางสิ่งบางอย่างอะค่ะผลักดันคุณให้มาดูคลิปนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันไม่ใช่แค่ระบบของอัลกอริทึมอย่างเดียวนะคะมันเป็นระบบอะไรหลายๆอย่างที่เขาจัดวางมาเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้เปิดโลกในทัศนะอีกทัศนะหนึ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องสร้างสรรค์สิ่งที่ เออมันไปควบคู่กันอะ ทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ทั้งทางสภาพสัมผัสทั้งห้าที่สามารถรับรู้ได้ด้วยมนุษย์ปกติทั่วไปนะคะคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็จำเป็นที่จะต้องใช้ Sixth Sense ของคุณด้วยนะคะ สำหรับคนบางคนนะคะที่คุณอาจจะไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะบางสิ่งบางอย่างจะผลักดันคุณทำให้คุณได้รับรู้ในสิ่งที่คุณคิดว่าไร้สาระในสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น นะคะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะดูถูกอะไรบางอย่างไว้นะคะคุณจึงจำเป็นที่คุณจะต้องมารับรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีความบังเอิญนะคะในชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นผลจากการกระทำของตัวคุณแล้วมันก็เป็นผลจาก สิ่งที่คุณได้ทำมาเท่านั้นนะคะ ความจริงแล้วมันยังมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอีกเยอะค่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกกับคุณว่านะ ลดกำแพงลงแล้วคุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ก็ลองใช้สติแล้วก็วิจารณญาณนะคะ แล้วก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ค่ะ มันมีทุกอย่างเลย มันมีทั้งความเป็นจริง แล้วมันมีทั้งความเท็จ แล้วมันมีทั้งความงมงาย แล้วมันมีทั้งศรัทธาที่แท้จริง แล้วมันมีความที่แบบ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันปะปนกันไปหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรคือจริง อะไรคือสิ่งที่ไม่จริงนะคะ ลองพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ลองดูจาก ประสบการณ์ของคนรอบข้างคุณน่ะ คุณจะสามารถรับรู้ได้ คุณจะสามารถสัมผัสได้ แล้วคุณจะสามารถเข้าใจได้ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคนนะคะ ในวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ขอขมาขอลาโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรหรือทำอะไรที่ไม่ตรงใจใครนะคะ เพราะว่าแนนจำเป็นที่จะต้องอ่านตามความเป็นจริงเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe แล้วก็ทุกๆแตงมากๆเลยนะคะ นั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย